สวัสดีค่ะวันนี้ชวนทำกะเพราตับมาพร้อมเคล็ดลับตับนุ่มไม่แข็งกระด้าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราหั่นตับหมูให้เป็นชิ้นไม่ต้องเล็กมากนะคะ ให้เป็นชิ้นใหญ่สักนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาเราผัดหรือว่าเราลวกตับเนี่ย ตับเขาจะได้ไม่หดลงเยอะค่ะ จากนั้นเราจะนำแป้งมัน 1 ช้อนโต๊ะ หมักกับตับหมู หมักทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาที หรือถ้าเพื่อนๆอยากที่จะให้ตับหมูมีความนุ่มมากขึ้นกว่านี้ก็สามารถที่จะหมักทิ้งไว้ข้ามคืนได้ค่ะ เมื่อหมักครบเวลาแล้วเราก็นำไปล้างประมาณ 1-2 น้ำค่ะ ถัดมาเราจะมาตั้งหม้อต้มน้ำใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็เกลือเล็กน้อย เมื่อน้ำเดือดใส่ตับหมูลงไปลวก จากนั้นปิดเตาแก๊สแล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที พอครบเวลาตักขึ้นพักไว้ ถัดมาเรามาตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช ใส่พริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม จากนั้นใส่ตับลงไป ปรุงด้วยผงปรุงรส ผงนัว น้ำตาลทราย ซอสหอยนางรม ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากัน แล้วก็ชิมรสชาติตามที่เราต้องการ ถ้าผัดแล้วรู้สึกแห้งไปก็สามารถเติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อยได้ค่ะ จากนั้นก็ใส่ใบกะเพรา ชอบมากชอบน้อยก็ตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ จากนั้นก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากัน พร้อมตักเสิร์ฟได้แล้วค่ะ ตับชิ้นโตๆ นุ่ม หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ตักข้าวสวยสักจานมารอไว้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ วิธีการง่ายมากค่ะ แล้วก็ตับนุ่มอร่อย ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชม คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไรนั้นอย่าลืมติดตามกันดูนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ